สกอร์ หมื่น หมื่นแสน
อ้าวรอบนี้ไม่มีติดลบเนี่ย
หมื่น อืมแหมขนาดนี้ติดลบไม่จะพูดอะไรละ ปิงก็เท่าพี่แหละ
นะ คิว30ได้อยู่
ตรง
พอสวยพอสวยเอามุ่งยศอัพเรียบร้อยมุ่งเป็น the second แล้วนี่ นี่หน่วย ข้อความที่แบบไอ ฮิตมากในสมัยนั้น
อะไรพี่
นี่ข้อความที่ฮิตมากในสมัยนั้น ช่องแชทช่องแชทช่องแชทในเนี่ยในล็อบบี้แชทเนี่ย
หนูหนู แบบต่อไปครับเบลอ
<laughs>
เบลอ
เอ็มเอาครับก็คือว่า burn มันเลย มันจะเหมือนอ๋ออันนี้ เอ๊ะเราเป็นน่าจะเป็นญี่ปุ่นน่าจะสลับมาเป็นญี่ปุ่น เพราะว่ามีต้นไม้เนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยน่าจะเป็นโซนญี่ปุ่นมากกว่า น่าจะเป็นไอ map นั่นแหละที่เราต้องบุกขึ้นไปปราสาทข้างบนน่ะ ไม่ใช่ครับเสียงอย่างนี้ยังเป็นไอ้นี่อยู่ ไอ้มิลเลอร์ก็ถูกแล้วเราเป็นอเมริกาลุยญี่ปุ่น
เอ็มเอา
อ๋อ
นี่ไง
ไอท่อท่อนี่ก่อนละไอท่อท่อ ไอหมวกมึงอะหมวกมึงอะหมวกมึงอะ ยิงยิงข้างบนก่อนยิงข้างบนก่อน
อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ตายง่ายจริงวะ <coughs> ทำไมตายง่ายจังวะหน่วยชุบมาแล้ว
เข้าหัว 3-4 นัดอะ
ก็บอกแล้วว่าเข้าหัวสองสามนะก็ตายหาแล้ว ทำไมทางมันแคบจังวะ
ไม่ก็มันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็น burn เอ็มเอาอะ
โอเค โอ้ยเหี้ยกูก็หารกล้าเลย
ใช้ระเบิดเข้าไปใช้ระเบิดไว้ใช้ระเบิดไว้
อ้าวคอลเลคชัน
เดี๋ยวระเบิดมาเดี๋ยวถอยก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยพี่คอลเลคชันเนี่ย
เอาค้างโอ้โอ้เอากระตุกโอ้ค้างโอ้
พี่ต๊อบแหลกพี่ต๊อบแหลก
เอาแป๊บนึงเอาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างอย่าเพิ่งกระตุกอย่าเพิ่งค้างเอาทีละอย่าง หนูอยู่ไหนเดี๋ยวชุบให้
อ่ะ แมปนี้มี snipe map นี้ไม่ snipe นะ
ถ้าหาเจอนะ
เฮ้ยระเบิดมาระเบิดมาถอยถอยถอย
ดูไอตัว
เฮ้ย
โอ้ย
ระเบิดไปครับ
จะวิ่งสวนกันทำไมระเบิดลงเต็มเต็ม
ดูคะแนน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 
แต่ละคนแต่ละคน
ดูคะแนน ดูคะแนนแต่ละคน ดูคะแนนแต่ละคนเป็นลบทั้งนั้นชิบหาย พ่อมึงยิงยิงยิงไอ้เหี้ยมึงยิง โอ้กูจะบ้าตายเอ้า
ไอ้หน่วยได้ปืนไฟแล้ววะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ ย
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆทีละคนค่อยๆทีละคน
เข้าไปทีละคนดีกว่าเข้าไปงี้ตายหมดชัดอ้าวระเบิด
โอ้ยระเบิดมา
โอ้
มาไอ้เหี้ย
ถอย
ระเบิด
ปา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  อะไรวะ ระเบิดมาแล้ววิ่งหนีหมดเลย
อยู่ไม่ได้
มาหนีหมดเลย นี่คนเจ็บปาระเบิดทิ้งไอ้เหี้ย เอ้ยเดี๋ยวมึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว
ไปไหนอะมุ่ง
โอ้ยโอ้ยระเบิดซ้ำกูอีก นี่กูจะตายกี่ตัวถึงจะพอใจวะเนี่ย
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนแป๊บนึงยังชุบไม่ได้มันยังขวางอยู่
ข้างในมีลูกซองข้างในมีลูกซอง
โอ้โหกูต้องตายให้กี่ตัวกี่คนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเก็บของกัน
มีข้างในมีลูกซองพี่ในสุดเลย
จะฆ่าบุกเข้าไปวะเนี่ยเจอขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวไงกูว่าแล้วกูว่าไม่ต้องออกไปเลย เออ แม่งให้ไปท็อปเข้าไปสวยก่อนเลยสิ้นเรื่อง
เอาระเบิดเปี้ยงไปเลยหน่วยมุ่ง
โอ้ทางกูยังของวงกดอีกฮะ อ้าวตายแก
ใครล้ม
อะไรวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
แม่มันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัวเรา มันอยู่บนหัวเรา
ที่หาตายหมดเลยมึง
ดูบนต้นไม้นั้นดูบนต้นไม้นั้นเห็นป่ะ
มันอยู่บนหัวเราเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้ย
เออ อ๋อ เฮียกูเดินไม่โม่ไม่ได้ดีกว่า ตายละตายละตายละหน้ามืดแล้วเอ้ยหน้ามืดแล้ว
ยังแป๊บนึงแป๊บนึง
หน้ามืดแล้ว หลบละกูหลบละกูอยู่หลังดีกว่ารอดตาย กูมาขึ้นหน้ากันแต่ว่าเอ้าเฮ้ยอะไรวะ
เรียบร้อยแล้วล่วงแล้ว
เอาเฮ้ย มันตรงไหนวะ
บนต้นไม้เปล่านั่นไงเจอแล้วไอ้ห่าอยู่นี่เอง
ไม่มันต้นไม้พี่ยิงไปแล้ว
ได้อยู่มันอยู่มืบหลุมหลืบ ไอ้เชี่ยมึงยิงข้ามบังเกอร์ได้เหรอวะ พอละ <coughs> พอละ กูไม่ผีถามละกูไม่ผีถามละ
อย่าเพิ่งดันกันเองเพิ่งดันกันเอง
เชี่ยเขาเลย พี่ผมว่าดูมิ
เอาระเบิดเปิดทางมาก่อนระเบิดเปิดทางมาอย่างงี้ก่อน
พี่ผมว่าดู minimap ด้วยพี่ minimap จะโอเคกว่า เดี๋ยวต้องคุยช่วยไงดีวะเนี่ย
ระเบิ
ระเบิดระเบิดระเบิด
ด
ไปแล้วถอยก่อนละ ระเบิดมากูถอยก่อนละ
โอ้โห จะหยิบระเบิดปลาไม่ได้ปลาเลย
บอกให้ถอยมาก็ไม่เชื่อ
<laughs> ถอยไม่ทันถอยไม่ทันจะหยิบระเบิดปลาไงเมื่อกี้ระเบิดมันร่วงพอดี
ง่วง ง่วง มาก่อน อ้าวเหี้ยอะไรก็มีไหนวะ
เจออีโบกูเจออีโบกู
ทอมสันมาลักมึง
เอาไปเลยมึงเอาไปเลยมึงไม่ต้องทอมสันอ่ะนี่มึงเจอนี่
เฮ้ยระเบิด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 ถอย
เจอตูมตามแบบนี้
อ้าวกูตายเหี้ยที่มา เออหลุดจะทิ้งฮะ
เฮ้ยตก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 
เออ
เอาอย่าขวาง
ให้มันยิงกูอ๋อไอ้เหี้ยนั่นแม่งอยู่โน่นอีห่า
เฮ้ยมันบันไซข้างหลัง เร็วหน่อยเรียบร้อยพี่อยู่ข้างใน
เออแฟดวะ
เฮ้ยเรียบร้อย
พี่ต๊อบไอ้ระเบิดอีกอันมันระเบิดแล้ววะ
ระเบิดควันเลข4ใช่ป่ะ
อ๋อระเบิดควันกูทุกอัดคิดว่าระเบิดแฟด สมัยก่อนไม่มีระเบิดแฟดนี่หว่า Take cover มันบนต้นไม้ปรับก็ให้ ถ้ามันยิงกูเนี่ย
เฮ้ยระเบิด
ให้โอกาสกูมีที่หายใจบ้างก็ได้ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเหรอวะไม่ใช่
ไม่ข้างหลังเพื่อนเรา นะให้หน่วยเผาไว้ก่อน ข้างบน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 ป้อม เอา
อ๋อลงอีกหนึ่งศพเอาลงอีก
โอ้ย
<coughs> ลงสองศพเฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยหายแล้ว ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนโอ้พี่ปาตรงนี้หนุ่ยพอดี หนุ่ยฟื้นมาตายหายอีกรอบ ระเบิดระเบิด
เอาหมู
มันตายกูนี่แม่งขึ้นมาข้างบนเลย เออ โอ้เหมือนกูพีชีพ เหมือนกูเข้าไปพีชีพ เออได้ที่
อยู่ข้างบนนี่ข้างบนนี่ข้างบนเนี่ยตรงหัวเนี่ย
ไปแล้ว
ระเบิดมาระวัง
เอาเฮ้ย
กันระเบิดมาระวังโอ้
มันหนีไม่ได้อ่ะมันหนีไม่ได้เลยอ่ะ เป็นเกม
ดีนะกูไม่อยู่ด้วย
ที่แต้มเป็นเกมที่แต้มแบบ <laughs> น้อยมากอะรอบเนี้ย
แค่แบบไหลเลย
ต้องบอกเป็นแบบที่แต้แม่งน้อยมากตามที่ว่าแม่งแต้แม่งขึ้นขึ้นลงนั่นแหละ เผาให้หมดเผาให้หมดเผาให้หมด เผาแม่งเลยแบบในแมวตามนั่นเลยเผาแม่งเลย
ตรงโน้นตรงโน้นมันอยู่ตรงโน้น
เอ้า
เอาแล้วมันใครขวางวะเนี่ย
ผมไม่ได้ขวาง
อ๋อมีลูกน้องมีลูกน้องมีน้องขวางอ้าวตายหมดเลย
เรียบร้อยตายเกลี้ยง
ก็ไปอยู่ที่แคบเจอระเบิดตับเดียวเจอไฟปั๊บเดียวตายหาไงเกลียดอีกตายหมู่อีก ลำบากกูอีก
หน่วยข้างหน้ามีตัวระวัง
ให้มันยิงกูวะข้างบนอ้าวหนึ่งเจอละ ตับก็ให้ โอเคอย่าเข้าไปตายเข้าไปก่อนเลยอย่าอยู่หลังดูให้ ละ
เอาใครล่วง
เฮ้ยมันเป็นปืนกลเห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อยสอยมั่งละ อ่ะโชว์พี่หน่อย
กูจะช่วยดีไหมเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวไม่เดี๋ยวหย่อนให้ ให้
ไม่ทันเข้าเลยกูตายหาละ
ผมปาสโมกละ
เออ
เรียบร้อย
รอดแล้วกู สับ เออนำเลยพี่ต๊อบ มีอะไรวะ
เอาของก่อนเก็บ supply ก่อนไอ้นี่ทอมสันไม่ตรงเนี้ยเห็นเปล่า
คำถามน่ามีแล้วเปิดนี่ก่อน เออเปิดนี้มันมีเลงได้ ไอ้ นี่มันเลงได้ดีความสันอีก
นี่รอลูกซองแล้วเนี่ย
เออจะรีบกันไปไหนหน่วยชุบไปทันนะเว้ย
ปาสโมกก่อน
อีหยังวะ
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
ตรงโอ้ยตรงตาโอ้โห เฟกเพิ่งมา
อ้าวเฮ้ย กูหลงทาง อยู่ไหนกันหมด
ระเบิ
เปิดมา
ดดีไม่ได้
ว้า
โอ
แม่งเอ้ย
้
ไม่ทำไมมันเป็นอินเทอร์เน็ตมัน interrupt มันไอ้นี่
มันเป็นอย่างเงี้ยเน็ตมันเป็นอย่างเงี้ยที่มันนานมันจะโผล่แล้วที โอ้เอ้ยเหี้ยพ่อมึง หน่วยไปช่วยที่ท็อปจริง โอ้ยเหี้ยพ่อมึงยิงโคตรแรงเลย
โอ
มันรัวมันรัวมันรัว
้
เป็นเปลวตายหาหมดเลย
โอ้
มันรัวมันรัว
มีสัน เพิ่งไปปรับแต่ธรรมดาไม่เป็นหรือไงวะต้องแบบยาก
ได้ได้ได้
เฮ้ยเอาแบบนี้แหละเอา hardcore นี่แหละ
ตลกเหอะฮะมันไงรั่วอย่างเงี้ย นั่งน่าเบื่อแม่งจะไหนจบสักทีก็ไม่รู้
<laughs> ลวงเป็นว่าเล่น
นั่งตายแล้วนั่งทุบเนี่ย
โอ้
เลย
ยหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าใครขวางเนี่ย
นี่ไง ต้องมานั่งชุบอยู่เนี่ย เบิร์ดไปก่อนแล้วว่ากูไปสนแล้วปรับ
ใจเย็นอย่าเพิ่ง
ไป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 แอะ เฮียระเบิด
รอ smoke ขึ้นรอ smoke ขึ้น
ไปช่วยเฮียอะไรกูเลย
นิดเดียวมันก็ยิงได้เนาะ
อ้าวเฮียยี่
เดี๋ยวพี่ปา smoke ไปแล้วใจเย็นดิค่อยค่อยค่อยๆรอก่อน
เดี๋ยวนะ กูยิงโดนไปสาม
มันต้อง smoke ก่อนต้อง smoke ก่อน
เดี๋ยวยิงโดนไปสามคนได้ไงวะ
ไม่สามคนไม่สามคน
ผมมายิงโดนไปสามคนปืนพกเฮ้ยชุบก่อนดิชุบชุบชุบ
ไปแล้ว
โอ้ทุกคนไม่ชุบ
โอ้ยตื่นตั้งนานแล้วเพิ่งพูดชุบชุบชุบ
ไม่เก็บแล้ว เฮ้ยแล้ววะ
เฮ้ยมันกระตุกเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ขาวๆนี่มันกระตุกเยอะไปหน่อย
ระเบิด บอลไฟ
อย่าบนหัวบนหัวระวังบนหัว
ดาบปลายปืนเว้ย นั่นไงชั่วเขาให้ โอ้ระเบิดตาไปแล้ว โอ้
เอาเชี่ยระเบิดมา
เนี่ย มหากรรมระเบิดเนี่ยวะ
หน่วยใจเย็นหน่วยใจเย็นพี่มายิงข้างหลังละ
ถอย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 
โอ้
โอ้ยติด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 
ยมาขวางทำไม เพื่อนไอ้เพื่อนเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเพื่อนเราเนี่ย
นั่นแหละกูว่าตัวเกะกะมากกว่าไม่จะช่วยกูอีกเนี่ย
โอ้ชิบหายกินเนตอยู่กันเองโอ้
เรามากินเด็กหมดเอง
ดีนะปลาทิ้งไปแล้ว <laughs> ไม่งั้นเรียบร้อย
เอาสิวะอ้าวเฮ้ย ไข่เผา <laughs> กูตกใจหมดกูโดนเผาไปแล้ว
ไกลละไกลละ
โอ้กู
เฮ้ยปืนสั่นปืนสั่นปืนสั่น
เล่นเกมนี้
<laughs> ปืนสั่น ปืนสั่น
จบจบ
โอ้โหกว่าจะจบได้แม่งคนลำบากลำบนเลยแบบนี้
จบ
ดีนะไม่เอากันแล้วไม่งั้นหลับไม่ต้องเดินอ่ะ
โอ้ยระเบิดแม่ง
<laughs> ลวงเอา